Get ready.
โฟร์ดีบ็อกซ์ ที จี เอ็น
こんにちは皆さん อันวันนี้ก็กลับมาอยู่เกม Dead Space สาม นะครับ กับคุณ และเอ้ย
<laughs> ลูวี่คงคาไปเลยเย่สวัสดีครับ
ช่วงหลังๆนี่แคสเกมน้อยมากจนฉันจะเริ่มลืมบทเปิดตัวเองแล้วเนี่ย
โอเค ไปทางนี้ทางนี้ จำได้
In their tongue, he is Dovahkiin,
เออใช่ ช่วงนี้เนี่ยลืมแล้วว่าเออ
Dragonborn.
เดี๋ยว
จำตัวเองว้า
วิ่งไป อย่าวิ่งไป นี่มันฆ่าตัวตายชัด
The original marker, the black marker found on Earth, predates the rise of mankind.
รู้สึกมัน มีอะไร
Are you listening to this?
แวบๆผ่านผ่านสมองไป
The marker exerts a field of influence that guides and grows biological organisms, evolving them over time towards
โอ้ยเดี๋ยวหันพัดลมไปตรงอื่นก่อนเป่า ไป
ๆอ๋อโอเค โอเค
some greater purpose. You see where this is going?
ช่วงนี้นี่มันร้อนมากๆจนต้องเปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมค่าไฟนี่บานชัวร์
ต่อ ถูกต้องอ้าวเฮ้ย เฮ้ย บั๊ก <laughs> เมื่อกี้บั๊กเฮ้ยเดี๋ยว กดไม่บอกไอ้บ้า
ยัง
กดไม่บอก โอ้โห
ใครก็จะบอกล่ะ
โอ้โห เอากดค้างโอเคได้ละ อือหือเกือบไป
คุณวี่ไม่ออกไปข้างนอกอ่ะดูแล้วถ้าจะหอม
แม่ อือหือ ออกไปสูตรไหมล่ะ
เออกิน
อ่า
กินเหมือนทุเรียน
เดี๋ยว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 
เออจำไม่ได้แล้วว่าดัดแปลงปืนดีท่าไหนบ้างเล่นเล่นคนนู้นทีคนนี้ที โอเคก็เปลี่ยนจากปืนกลช่วงล่างก่อนได้ปืนระเบิดไฟนี่ก็ กลายเป็นเจวลินการแบบยิงทีละสามนัดก็น่าจะแรงกว่าปืนกล
อ่าฮะ
ที่ใช้
อ่าฮะของเราก็ยังเหมือนเดิมก็คือเป็น Pulse Rifle นะฮะข้างล่างก็จะเป็นตัว ตัวดักระเบิดนะฮะเป็นเร็วกันดักดักระเบิด
เออเอา
มาสิ มาสิ
เราต้องอยู่ติดกำแพงอ่า
ใช่ เฮ้ย
โอ้ยไม่ค่อยอยาก
เฮ้ยโดน
ไม่ค่อยอยากใส่เล็งแบบยิงระยะไกลก็เพราะยิงไม่ค่อยจะโดน แต่ไม่ใส่ก็ไม่ได้มันช่วยเพิ่ม damage เออ
ใช่
อ้าผีเกาะหัว เอ้ย
เฮ้ย
ลงไป อีเอือเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไปทำที่ท่าไหนเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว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 
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้ามันเยอะมันเยอะ
โอ้โหทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแต่กระสุนยาที่หายไปไหน
เดี๋ยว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  อยู่อย่างเงี้ยแหละเฮ้ย
ตาย
เฮ้ยมันไม่แรงเลยนี่หว่า
เอ่อ หมอไม่ค่อยจะเห็นอะไรเลย
<laughs> โอ๊ยหืม ข้างหลังมาอีกเออ
ช็อตหัวเลย
โคตรเยอะ เยอะมากเยอะมาก
เยอะไปไหม แล้วปกติพวกนี้มันตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
แน่นะ
<laughs> เออ ตีแรงนะ แล้วนี่มันเป็น
ไม่ได้เพิ่ม
normal ด้วยนั่นอันนึงเจอละ
เดี๋ยว
แล้วมันใส่ตรงไหนอะ
อ้าวถามคนละบทจะถามใครล่ะ อ่ะนี่ไงนี่ไง
<laughs> อ่ะเจอแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะโซลารับ
นะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้
<laughs>
ถ้าเป็นโลกจริงนี่สลบไปแล้วเนี่ย
ปลาโดนหัว
หัว
Heads up, Ellie.
Ah, I see it.
โอเคไปอีกหนึ่งเลยห้องนั้นอะที่เรายังไม่ได้ไปนั่นแหละทางนั้นแหละ
แล้วก็เดินอ้อมสกไก่อะไร
เออ ระวังนะ
โห
บอกไว้ก่อนว่าระวังนะ
เออดีดีไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเรากันหลังให้กดเลย
ว้าว ตกใจ
บอกแล้วว่าระวังโถ
โอ้ก็รู้ คือนึกว่ามันจะผุดมาแบบทุกทีโอ้อันนี้แบบเพื่อ ว้าย ว้ายมาจิกหัว
ยิงให้ละ <laughs>
โอ้นึกว่ามันจะผุดมาเป็นทุกทีที่ไหนได้มันดักรอเลย
ใช่ <laughs> เราถึงบอกแล้วระวังนะ
กำลังคิดอยู่ว่ามันต้องมาจากช่องแอร์แน่ๆหรือไม่มันก็ต้องมาจากช่องด้านซ้ายขวาที่ไหนได้มึงยืนรอ
<laughs> น่า <laughs> เซอร์ไพรส์ไม่จ้าเลยทีเดียว
Clark is down there somewhere. Keep scanning.
เอ้
เนี่ยเราไปทางเดิมแล้วระวังด้วยนะตัวนี้จะมี
ย
Necromorph ตัวใหม่แล้วครับ
ตัวใหม่
ตัวใหม่ครับตัว
Danik's gunships are patrolling the area.
ใหม่
มันจะยังมีแย่กว่านี้เห
Oh God,
รอ
don't let them see you.
มีที่โหดกว่านี้แล้วครับ
โหดใช้คำว่าโหดกว่าด้วย
ใช่หนีวิ่ง
เฮ้ ย
วิ่ง เอื้อ
เอายิงอ่าเอาเอาเอานึกว่าจะยิงแต่ไอแซค
มันโดนหมดอะ รีบกดยา
เปิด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  โอ้ยตกใจเห็นเครื่องที่
โอเค โอเคกินยาเลยกินยา
ปืบไม่ใช่ยาอีกโถ
วิ่ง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 
วิ่งเร็วสุดแค่นี้อะไร
อะอะ
อะไรอะไรอ่ะ
ตัวใหม่ที่บอกตัวใหม่
มันร้องแปลกๆเออ เออ โอ้โห โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเขาเรียกวาร์ปเหรอ
ใช่
เดี๋ยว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 
แต่ตายง่ายตายแล้วเนี่ย
มันไม่
มันแพ้ทางมาแพ้ทาง
มัน
plasma cutter
พลาสมาคัตเตอร์ผมไม่ได้เอามา
เอามีไงไม่ต้องกลัว <laughs> แค่ตัวเดียวเองหลังๆมีเป็นสิบ
เดี๋ยว
เรียบร้อย <laughs>
โอ้ย
ตายหมด <laughs> บอกแล้ว
สภาพ สภาพไม่น่าเรียกว้าแบบเหมือนเหมือนเป็นง่อยแล้วแบบค่อยๆบลึบบลึบเหมือน
ใช่
เหมือนเป็นง่อยแล้วเป็น dubstep
<laughs> ถือดาบไว้เอ้ยไม่ใช่ดาบ <laughs> ถืออาวุธไว้
เออ
ไม่มีนะเคลียร์เคลียร์นะ
ไม่มี
เคลียร์นะ
เคลียร์
รอ
เอ
มัน
อเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจนะว่าเคลียร์
ของก่อน แล้วก
ทำไม็ ทำไมห้องนี้ยังไม่เปิดอีกอ่ะ
เดี๋ยวนี้
เอ๊ะ ทำไมห้องนี้ไม่เปิดอ่ะ
แต่ผมจะตัดสโลว์ไหม
อืม
กระสุนเริ่มมันจะเยอะไป ไปเล่นกับไปเล่นกับคุณครูมาเนี่ยแบบดองกระสุนไว้เยอะเลย
<laughs> ดีดีดี ตอนเล่น Impossible ใช้หมดแน่ <laughs> หรือว่าใช้หมดแน่
ให้ผมไปด้วย
ผมเปลี่ยน อ้าว
เฮ้ย เอ่อ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรเนี่ยมันมานี่ได้ไง
นี่ไงเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เปลี่ยนไป
You okay?
ไม่โอเค ไม่โอเค
Something down here I need to check out.
ฉันว่าข้างในนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่
นี่ แหละ
ลองไปสำรวจใหม่ โอ้
ยินดีต้อนรับของสู่เนื้อเรื่องของ
พี่
Carver นะฮะ
โอ้นี่
เอาจริง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดีกว่าโซล่าแป๊บนึงได้ป่ะแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงขอเปลี่ยนปืนก่อน
ทำไมอะ ควรใช้ปืนอะไร
<laughs> ควรใช้ปืนที่ยิงรัวๆไว้ก่อน
ยิงรัวเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวเราจะเอา snipe ไปแทนนะฮะเพราะ snipe มีผลมากที่สุดสำหรับเรา อ่า
ผมว่าผมต่อปืนใหม่เพื่อภารกิจนี้เลยดีกว่า
ทำไมเรามี plasma cutter สองอันเราแปลกใจตัวเองมา
อืม
พร้อมละ
<laughs> ถ้าหัวถ้าจู่ๆเล่นแล้วเงียบไปนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับท่านผู้ชม
ทำไมครับ
หัวใจวาย
ปิดละ <laughs> ปิดละ เตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อมเลยครับ เตรียมพร้อมเลยครับ เอาไม่มี
ใช่เอ๊ะ
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
No, not again.
โอ้
Dylan? Hey, if you're seeing something that isn't there, you need to tell me, okay, Carver?
โอ้โห
Dylan? Carver. Dylan!
ดูดูดิเออโอ
<laughs> แต่เราไม่เห็นอะไรเลยนะ
้ โอ้โห เรียงกันหน้าสลอนเลย
เราไม่เห็นอะไรเลยนะ
แล้วข้างล่าง
ทุกอย่างโล่ง
และข้างล่างนี่มันก็มีตู้ มันก็มีตู้ตู้อะไรนะเปลี่ยนชุดกับตู้
ตู้เสื้อผ้าอ่า
เออกับตู้ผู้ค้าปืนเราจะไปค้าข้างบนให้เสียเวลาทำไมเนี่ยลงมาค้าก็ได้
ไปเถอะ <laughs> อันนี้ป่ะ
เดี๋ยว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  มันมันอยู่ กดอะไรนะกดแท็บแล้วก็กดอะไรอีก
กดเลขสอง แล้วก็เลือก
เอ่อ
Co-op Mission
ออ mission โอเค
อ่ะ แล้ว Enter ทีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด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 
อุ้ยโทษโทษ โอเค
โอเคทางนี้
มา เดี๋ยวนะ ทำไมมัน in progress วะ
จะมีอะไรจ้าเอ๋ไหมเนี่ย
ไม่รู้
นี่ลิฟต์นะปกติไม่มีอะไรในลิฟต์นะ ทำไมมันนานจัง
ดูเราดิ ดูเราดิ
โอ้ยห่างไปแล้ว
ฮะ
ห่างไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ อันนี้ไง
เออเอออย่าปิดสิเดี๋ยวก็สิเวลาเปิดไป
เตรียมพร้อมนะ หลอนแน่ๆ
กลัวข้างบนมากกว่าตอนนี้
ยิงทิ้งเลย จบ <laughs>
ทำไมมันลงนานจะลงกี่ชั้นเนี่ยเฮ้ย
ใต้ดินสุดอะ
สุดเลย
อืม เตรียมใจได้เลย
อืม แกนดวงจันทร์นี่เนี่ย จ้าเอ๋ นักแครกเกอร์อีกแล้วเหรอ ตัวเบ๊ะ
ไม่เห็นนั่นเลย
ตัวเบ้งเลยครับเฮ้ย โอ้โห
อุ้ย
ตายเนี่ย หมดเลยเนี่ย
หมดแล้วนะ
เอาปืนไม่กล้าเอาปืนลงเลยตอนนี้
<laughs>
นี่อะไร
หมุน
โอ้ใช้ระบบหมุนด้วยอันนี้
แล้วก็
ไปดูเสียงมันดิ
นั่นอะรอบรอบด้านอะ รอบด้านอ่ะมีอยู่รอบด้านอ่ะเตรียมพร้อมเลย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
โล่งแฮะ
ฮัลโหล
ของ
วิดีโอนี่มีอะไร
It wasn't quick, John,
เฮ้ย
what they did to us. Do you know what it's like to have your
ฮะมีอะไรเหรอ
มันเป็นเสียง หัวเราะอ่ะ
whole body taken apart while you watch?
ฮะเฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงเป็น
They open you like a surgeon,
ภรรยาจร
ฮะ จริงดิแต่เราได้ได้ยินเสียงหัวเราะแบบหัวเราะฮ่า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 ตลอดเลย
head to toe.
คุณวีไม่คุณวีไม่อัดผมเลยไม่รู้เลยเนี่ย
Piece by piece. Piece by piece.
<laughs>
Piece by piece.
อ่ะ
เอ
กดแล้วนะอุ้ย มันมีแต่เสียงหัวเราะจริงๆนะเนี่ย
แต่ผมเป็นเหมือน เหมือนเสียงภรรยาของจอห์นเขากำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่าง
อือฮึแต่โดยปกติ audio log มันจะต้องได้ยินกันหมดทุกคนแต่นี่มีแค่เสียงหัวเราะเฉยๆเลย
Peace plus peace peace plus peace แปลว่าอะไรเนี่ยออนอังกฤษอยู่ด้วยอยู่ด้วย
โอเค หมดละ
โอเคก็คุณวี่ก็หยุดอัดแต่ผมก็ยังอัดต่อก็
อ่ะปา
เดี๋ยวแคสเสร็จผมก็ต้องไปดูแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ปาเดี๋ยวโยนให้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเพื่อความชัวร์
แชร์
ขอเช็ค
แชร์รถ
ขอเช็ค ขอเช็คก่อนว่ามีเสียงป่ะ เฮ้ยมันจอดำอ่ะ
เอาแต่เสียงก็ได้
แต่มีเสียงแต่มีเสียงเสียงชัดมาก
เอาแต่ เอาแต่เสียงก็ได้
โอเคป่ะ
อืม เออ เออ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 ไฟดับเฉยเลย
นั่นแหละตรงนี้อันตรายอยู่พร้อมนะ
อืม เอ็นมีถังสไตติดชาร์จด้วยนะ
ถือเลยเตรียมเลยได้ใช้แน่
ถือและอันหนึ่ง เฮ้ยตัวน้าเหรอ
ๆมาละ
ฮะคุณวี่ยิงไปทางไหนเนี่ย
ยิงตัวนั้นนั่นแหละ เรียบร้อย <laughs> ไปหมดละ
น่าจะ
มันต้องไปหมดแล้วดิ เรียบร้อยหมด
เผื่อจู่ๆมีจ้าเอทีหลังไง
ไม่เอาดิไม่เอาอย่างนั้นนะ
เกมนี้ไว้ใจได้ที่ไหน มันก็เหมือน Resident Evil อะ เคยไว้ใจได้ที่ไหน
<laughs>
แล้วทำไมมีที่ชาร์จ static ด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นั่นแหละเร็ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันจะเข้ามันจะเข้าไปอีกมิติหนึ่งเข้าไปยัง
Dylan?
ฮะ
เข้าไปอีกมิติยัง
ใช่ใช่ใช่เกิดอะไรขึ้น
Dylan!
นั่นแหละวิ่ง
Hang on, I'm coming!
เห็น marker ป่ะเห็น marker สีแดงๆป่ะมันอยู่ตรงปลายสุดนั่นแหละยิงยิงให้แตกยิงให้แตก
เห็น เดี๋ยวผมต้องผมต้องไปให้ถึงก่อน
No, just...
ใช่แล้วระวังตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆเยอะ
ตีแรงด้วย โห ปาร์เกอร์
ออกมาแล้วใช่ไหม
อะไรนี่โอ้กลับมาแล้ว
โอเค
God.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกูจ็อบกูจ็อบ
Carver.
เจ้า
What happened?
พระเจ้า
She... She wants something from me, Isaac.
เธอ
Wants something? Who? I think she wants me to, to join them or...
เธออยากให้ฉันไป ร่วมกับเธอ
What, whatever you're seeing, it's not real, man, okay?
ด้วย
You gotta trust me here. You want me? Huh? I'm right here tomorrow, come on! Oh, shit!
<laughs> เริ่มบ้าแล้ว <laughs> ไปเลย
อาการเหมือนไอแซคตอนภาคสอง
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหแล้วไอ้ตัวเล็กๆคนนั้นรู้สึกว่าภาคนี้ไม่ไม่ไม่ได้เจอนะปกติจะเจอตัวแบบรูปร่างนี้ในภาคสองแต่ภาคนี้ไม่เจอ
ใช่
แต่ก็ยังอุตส่าห์มาด้วยนะ
<laughs>
มีสัญญาณอยู่ตรงนี้อืม
ได้ยินเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเข้าประตูนี้นะ
โอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวปะ
โอ้โห ต้องมีนักแทร็กเกอร์ระหว่างทางตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
จบ
เฮ้ย
<laughs> เหยียบแม่ง
เดี๋ยวถ้านั่นทางไปแล้วนี่ไม่มีอะไร
นะฮะนั่นแหละทางนั้นแหละ ระวังด้วยนะ
ระวัง
ทางนี้เยอะทางนี้เยอะ
ระวังอะไร
ทางเนี้ยเยอะ
เยอะด้วยนะ
เยอะ
หามุมดีไหมเนี่ย โอ้โหกำลังบอกหามุมดีไหม
ไปแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งเลยเหรอ
<laughs> รอเล่นแหม ยิงอยู่
โอ้ยอย่าลอยมาหาดิ นี่มันปืนปืนที่ใช้อยู่นี่นี่มันปืนผานกระสุนเลยนี่เนี่ยวะ
เอ้ย ใช่ <laughs> ของเราก็ผ่านกระสุนพอกัน เก็บให้หมดเก็บให้หมด
โอ้ ยิงไม่โดนก็ยิงรัวๆ
เก็บให้หมด <laughs>
เอ้ย
โอเค ไป
ใช่ ไม่มีอะไร หรือเปล่า ฮะมีเสียงของอีกแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ของเยอะจัง โอ้
ค่อยๆคุ้นๆว่าตรงนี้ก็มีนี่
เออชิป
ทำไมไม่มีวะ เดี๋ยวต้องกดคอก่อน
นี่มัน ของเก่า ช่างเถอะ
ปะ ระวังหลอนนะ
ยังมีหลอนอีกเหรอ
<laughs>
ใช่
ตรงนี้จะเริ่มมี marker นี่เห็น marker ปะเพียบเลย
มีใครอยู่ไหม อ๋อ อาณานิคมที่อยู่บนดวงจันทร์นี่แบบศึกษา marker แล้วก็ล่มสลายใช่ไหม
ถูกต้อง
อยากจะรู้ว่าปกติ marker ตั้งแต่ภาคหนึ่งกับสองเราเจอแค่ชิ้นเดียวแต่แต่จริงๆมันมีกี่อันเนี่ย เฮ้ย หลอนอีกแล้ว
<laughs> ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดูให้อยู่
โอ้ยกลุ่มเดิมเลยห้องเดิมด้วย
You have nothing left, Jim. No wife, no son,
โอ้ย เอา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 
no soul,
เอา
no will to live.
อยู่นิ่งๆเป็น เด็กดีไปก่อน
I'm waiting for you, John.
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห
เออ
I saved a place on
เออเอ้ย ฮะ เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
God damn it, Carver!
บ้าไอ้ครับ
You don't have to do this. Yes, I do! You're killing yourself.
ฉัน รู้
And isn't that what I deserve? Huh?
ฉันจะฆ่าทุกอย่างเลยมีอะไรไหม marker ส่งไปหมดเลย
You gotta go, go. I have to finish this, Isaac.
เฮ้ย
I have to.
นั่น
เยอะมาก
มีอะไรอีกส่งไปหมดจะเผาซะสิ้นซากเลยเนโคมอบเว้ยเว้ยพวก
ดีโคบอลห่วยห่วย
พวก พวกพวกเด็กเปรตสีดำดำแสบตุกติกมีอะไรอีก
แต่ครั้งหน้าเนี่ยยากของจริงละมันจะมีสามครั้งที่เข้าไปมิตินั้นอะ
โอ้ ขอโทษค่ะไม่น่าพูดเลย
<laughs> โอ้ทางสเตนเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอ้ย
ทีนี้
เอ้ยเฮ้ยมาจากไหน
บน บนบนอุ๊ย
โอ้ ยิงยากด้วยมันอยู่ข้างบนไม่ได้เอาเจมดินกันมา
ไม่เป็นไร อ่ะ
หาไม่เจอ
ค่อยๆต่อย
ตัวอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย รีบเข้ามานี่ก่อน มันจะไปไม่ได้นี่หว่าต้องกดอีกรอบนึงโอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วนี่ทางอะไร
นั่นสิ โซล่าเห็นตรงนั้นป่ะมีกล่องให้เก็บอยู่
ไหน ไหนอะ
เห็นป่ะไม่เห็นใช่ป่ะ
ไม่เห็น
อ๋อโอเคแสดงว่าเก็บไปละ ป่ะ
เออ ปกติเอเลี่ยนที่สร้าง marker นี่สรุป มันสร้างมาใช้งานทำอะไรนะ
มันสร้างมาเพื่อเอาพลังงาน ไม่จำกัด เหมือนกับพวกมนุษย์ อือฮึ
แต่มนุษย์เหมือนแต่มนุษย์บางกลุ่มมันจะเห็นไอ้พวก <laughs> ไอ้ marker นี่เป็นที่บูชายัญไอ้เป็นเหมือนแท่งอะไรสักอย่างไว้บูชามากกว่ามั้ง
ใช่ตัวนี้ไม่มีอะไรไปเลย
ไม่ใช่ว่าเลื่อนราวแต่คล้ายๆกับเอ่ออะไรนะ Transformer นะอุปกรณ์สำหรับเก็บเกี่ยวพลังงานอะไรประมาณนั้น แล้ว
<laughs>
โลกแล้วโลกนั้นก็สูญสลายอะไรเนี่ย ผมไม่ใช่อย่างนั้นนะ โอ้โหเดี๋ยวเส้นทางเองนี่แบบ น่าอยู่เหลือเกิน เอ๊ะอันนี้ Javelin gun อันเก่าหรือใหม่เนี่ย
ตรงนี้ ตรงนี้ลงได้นะแต่ไม่รู้ว่าลงไปแล้วมีอะไรจะมีอะไรหรือเปล่า
เอ่อไม่ได้เชื่อมต่อกันด้วยลองลงดูแล้วกัน
เออไม่ได้เชื่อมต่อไม่มีอะไรเลยมีแค่กล่องงี่เง่าสองอัน
อ๋องั้นขึ้นมาเองครับ
ปะ วิ่งเลย
ใจเอ๊ะไม่มีอะไร ว้ายไม่มีอะไรกับผีแล้ว
<laughs> อุ้ย โอ้ยอีอาวอีอาวอีอาว อีอาวมาอีอาวมา
โอ้โห ก็บอกไม่มีอะไรผุดมาจากไหนเนี่ย ไม่มีเสียงด้วยโอ้โห
เซอร์ไพรส์ไหมจ้าเลยทีเดียว
ยิ่งกว่าสไปร์อีก
หมดแล้วนะโอเคไป
ปกติมันต้องมีเสียงแบบพังตู้พังทางเข้าอะไรพวกนี้
ไอ้นี่โผล่มาเลยข้างบนแหว
นี่ไม่ โอ้
ไอ้นี่กล่องหรือ
โอ๊ย
ไง
เอาแล้ว โอ้ยพวกเด็ดเปรต เด็ดเปรต
It's time for sacrifice, John.
เด็ดเปรตเด็ด เอือ
Time to take your place with us.
No! The markers took you. You're not
เออยิงไว้ ก่อนยิงไว้ก่อน
Your family is in pieces, John.
ยิง
I, I, I gotta finish it. I have to finish what I started.
โอเค
This has got to stop, man.
เออ
It's not going to.
กลับมาแล้ว
I...
สามรอบ
เฮ้ย
Not unless we stop the markers.
สาม รอบนะ
The only reason I'm still alive is
สาม รอบนะ
so I can make my shitty life mean something.
เอ้าได้แล้วเหรอ
Come on, let's just get out of here.
Marker มาไงเนี่ย
ใช่เมื่อกี้มันอยู่มันอยู่ มันอยู่นานอยู่แล้ว
เอออยู่นี่อยู่แล้วเหรอ
อือฮึ
เฮ้ยรูปร่างเดียวกับในฝันเลย
ใช่อันเดียวกัน
โอ้ ขึ้นสีแดงนี้แสดงว่าทำงานอยู่
ใช่มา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 กดกองก่อนกดกองอ่าของ
ของเต็ม
ก็ เอาออก เอา
ไปไปแล้ว กระสุนเอาออกหน่อยก็ได้
ฮะกระสุนไม่เอาเหรอ เราก็เก็บไม่ได้ฮะ อ่าโอเค
โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง
หมดละ
จะไปทางไหนต่อเลยเนี่ย กลับทางเดิมโอ้โหขอบคุณครับ
ฮะใช่เหรอ
ชี้เอ้ยไม่ใช่ทางเดิมนี่นะ
ทางนี้ ก็จำได้ว่ามันมีสามครั้ง เอ้ยถูกละถูกละถูกละ
เออเอาของมาเก็บก่อน
เอาไปก่อน <laughs> ได้ของก็ต้องเข้าเบนช์
ได้เพียบเลย
ใช่
ไมโครชิปเท่านั้นเลย โอเค
I, I gotta finish it. I have to finish what I started.
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่ามา
This has got to stop, man.
อย่าเพิ่งมา ส
It's not going to. I,
อย่าเพิ่งมากระซิบอะไรกันตอน นี้สิสองตัว
not unless we stop the markers.
ละครนี้
The only reason I'm still alive is so I can make my shitty life mean something.
เออ
Come on, let's just get out of here.
เดี๋ยวนะเราจะรีบไป
เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง
เออ
โอ้โห
มันเป็นบาปมันเหมือนเป็นบาปเป็นกรรมอะไรกันผมเนี่ยที่ตอนที่ตอนเอาหน้ามาจ่อ จ่อหน้าจอเนี่ยเนื่องจากว่าไมค์เป็นไมค์ตั้งโต๊ะ
<laughs>
ไม่รู้บานช็อตที่แบบตกใจแล้วเอาปากหันหานไมค์ในเสียงมันเข้ามาน้อยน้อยมากแค่ไหนเนี่ยโอ้โห
ไม่เท่าไหร่หรอกโอเคมาพร้อมละ
โอเค เดี๋ยวต้องกลับไปเจอพวกนั้นอีกแล้วเนี่ย
Yes sir เอาขออีกอันหนึ่ง อือเอาอัน อันไหนดีวะอันนี้แล้วกัน อืม มา
รออยู่ในลิฟต์
จ้า
ไม่ ลิฟต์พังอยู่เป็นไงเนี่ย
<laughs>
So did you find what you're looking for?
You know, a while back you asked me if I knew why I was doing this, why I came to this stupid planet.
And?
เอ๊ะ
There's a price for what I've done, Isaac. And I'm gonna see that it gets paid.
ภารกิจ
กลับทางเดิมแล้วจบแล้วจ้า
ภารกิจจบแล้วเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเต่าเดินเข้าตู้เฉยเลย
ใช่ใช่ก็อาจจะมีอาจจะมีอยู่เดี๋ยวพี่ดูนี้ก่อน ปึ๊บ ขอดูก่อนมีไปต่อหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยเชียวเหลืออีกที่หนึ่งจ้า
เหลือที่หนึ่ง
อือฮึ
น่าจะเป็นที่ที่ไม่ได้ไปแหละ
เหลือ นั่นแหละ
ที่เดินตามผู้หญิงนั่นแหละ
อ่ะ โอเค
นี่คือจบ จบสนิทหรือยังเนี่ย
ยังเหลืออีกที่หนึ่งไง
หมายหมายถึง
ไป
เดี๋ยวที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เราเลยเหรอหมายถึงที่ที่ยังไม่ถึงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โอ้ยังมีร้อนไว้นี่แล้วเนี่ย
<laughs> ยังไม่ถึงจ้า
แล้วเราต้องไปทางไหนทางนี้นี่หว่า
โอเคเดี๋ยวนะ พี่ว่าพี่ขอเอาปืนโหดๆมาดีกว่าไม่งั้นไม่ไหวแน่ โอเคเรียบร้อย
เออเปลี่ยนปืนเหมือนกันเอาปืนเดิมคืนมา
อ่ะ
อ้าวเต่าตัวที่สองกลับเข้ามาพอดีอะไรจะเร็วปานนี้
<laughs> ก็ปล่อยติดกันอะ